หยุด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 นี่หยุด
หยุดหยุดแล้ว
อืมย่อย่อย่อย่
ย่อย่อ
ย่อลงนิดนึงนิดนึง
ย่อแล้ว
มาไปนั่งเด้เออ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 ย่อแล้ว วางกระเป๋าวางกระเป๋า
อุ้ยวางหยัง
เร็ว
วางแล้ววางแล้ว
ถอดเกิบกิ้งนึงข้างขวา
กิ่งนึง ถอดแล้ว
เออบิดไส้มันนี่บิดไส้บิดไส้บิดไส้ ย่ออยู่ย่ออยู่ย่ออยู่บิดไส้ เออ หันขวาหันขวา
ขวาหันหน้า
ยิ้มเห็นแขวยิ้มเห็นแขวหันขวามายิ้มเห็นแขวเร็ว อืมเฮือเสียขึ้นเฮือเสียขึ้นโอ้ซิกแพค เด้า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 ท่าเด้าท่าเด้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 าอีกเด้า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 โอ้บิดขวามานี่บิดขวาบิดขวามา
บิดโต
บิดขวายืนขึ้นตรงยืนขึ้นตรง บิดขวามาบิดขวา
หันขวาหันขวาแล้ว โอ้ย
ได้
หาเฮ้ย
ได้ได้ได้
มึงมาตะวันน้ำกู
ยังโต